<laughs> เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ทีเด็ดลุงพลพ่อ
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องทีเด็ดลุงพลล้มโต๊ะครับสำหรับผลบอลที่น่าสนใจในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเมื่อคืนผลงานก็ยังน่าประทับใจเหมือนเช่นเคยคู่แรกบุกโกรฟนะครับเสมอจากคาสเตลอนไปแบบไร้สกอร์คู่นี้ไม่เสียหายนะครับกำแพงไปที่เสมอส่วนเอสเบิร์กครับกดมิสเดฟาสไป2-4นะครับส่วนเฟเกอร์ไม่ทำให้ผิดหวังครับเฉือนสปาร์ตักโคสโตมาไป3-2เกมนี้ก็ยังได้บวกกันไปนะครับกำแพงครึ่งเมตรส่วนสแลนตาน่าเสมอกับโคสโตเน่ไป0-0ครับเกมนี้โดนห่างไปครึ่งหนึ่งนะครับเอาครับสำหรับคืนนี้ครับถึงหลายๆลีกหยุดเตะนะครับเพื่อเบรกทีมชาติแต่ลุงพลยังจัดมาให้หลานๆ5คู่เหมือนเช่นเคยถ้าพร้อมแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานทีเด็ดลุงพลล้มโต๊ะและสำหรับแฟนๆครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันจากพวกเราทีมงานทีเด็ดลุงพลไปที่แอปสีเขียว BT ตอง6ทีมงานลุงพลสู้ทุกวันฟันทุกลีกครับถ้าหลานๆพร้อมแล้วไปลุยกันที่เกมคู่แรกกันเลยครับ คืนนี้ครับลุงพลยังมีทีเด็ดนะครับในส่วนของเนชั่นลีกของฟุตบอลอังกฤษนะครับก็จะเป็นโซนทีมนอกลีกไปกันที่เกมคู่แรกครับในเวลา 01:45 น.ยอร์คซิตี้ดวลจากโรสเดลนะครับไปดูตารางคะแนนกันก่อนครับในส่วนของฟุตบอลเนชั่นลีกนะครับโรสเดลเนี่ยเป็นทีมอันดับที่3นะครับสำหรับทีมเยือนชนะไป 12 จาก 15 เกมครับเสมอ1แพ้ไปเพียงแค่ 2 และมี 37 คะแนนที่สำคัญเนี่ยพวกเขาแข่งน้อยกว่าอันดับ 1 และ 2 ของตารางด้วยซ้ำครับแข่งน้อยกว่าไปมากถึง3 เกมด้วยกันนะครับส่วนยอร์คซิตี้ชนะไป9จาก 17 เกมครับเสมอ 6 แพ้ไปอีก 2 เก็บไป 33 คะแนนต้องบอกว่าในส่วนของทีมผู้มาเยือนเนี่ยน่าสนใจตั้งแต่ตารางคะแนนแล้วนะครับ ซึ่งผลงานของคู่นี้ดวลกันมา 3 เกมล่าสุดเจ้าบ้านสถิติทำได้ดีนะครับเก็บชัยชนะมา 3 เกมติดแล้วเกมล่าสุดก็บุกไปเอาชนะโรสเดลมา 1-2 นะครับกำแพง 4 เกมหลังยังคงเป็นยอร์คซิตี้ที่ได้บวกไปครับผลงานของยอร์คซิตี้ในรอบ 5 นัดหลัง 2 เกมหลังสุดพวกเขาเอาชนะเจสเฮดมา 4-0 นะครับรวมไปถึงบุกไปตกวิสไลมาด้วยสกอร์ 2-4 2 นัดหลังยิงสกอร์รวมกันมากกว่า 8 ลูกนะครับและในรอบ 5 นัดหลังที่ทางฝั่งของยอร์คซิตี้ลงสนามขึ้นพื้นที่สูงมากกว่า 4 เกมครับส่วนทีมเยือนอย่างโรสเดล 5 นัดหลังชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ไปอีก 2 ครับพวกเขามีเสมอกับวอลกิ้งมาแบบไร้สกอร์นะครับก่อนจะคาบ้านให้กับยูไนเต็ดชุดU21 ไป 0-2 ครับแต่นัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะบอสตันยูไนเต็ดมา1-3 ส่วนในเรื่องของกำแพงนั้นบวกไป 2 ครับแล้วก็มีติดลบอยู่ 3 เกมในบ้านของยอร์คซิตี้ชนะไป3นั่นนะครับมีเสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนทางฝั่งของโรสเดลเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้ค่อนข้างดีครับเอาชนะได้ 4 แล้วนะครับเสมอ 1 ไม่มีแพ้ในรอบ 5 นัดหลังที่ออกไปเยือนครับ ในส่วนของการจัดทัพนะครับทางฝั่งของยอร์คซิตี้ยืนตามผังจากเกมที่แล้วพวกเขาใช้แผน 3-4-3 โดยบรรดากองหน้านะครับก็จะมีสโตนครับเป็นตัวกลางนะครับขนาบข้างไปด้วยเพียสและแบงค์ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนใช้แผน 3-2-4-1 ครับตัวเป้าของพวกเขาจะเป็นไซเซอร์รูเวลนะครับแล้วก็จะมีพวกรอนนี่แม็กไบรท์รวมไปถึงอัสลาเดเคียที่จะคอยเป็นตัวปัดกวาดอยู่ตรงกลางสนามครับกำแพงเบื้องต้นสำหรับเกมคู่นี้ไปครึ่งเมตรครับสูงต่ำไปที่ 2.53 ถ้าดูจากอัตราค่าน้ำต้องบอกว่าทีมเยือนมีภาษีที่ดีกว่านะครับโอกาสชนะยังคงสูงอยู่ด้วยฟอร์มการเล่นครับถึงแม้จะหลุดไปบ้างครับในรอบ 5 เกมหลังสุดที่ผ่านมามีสะดุดแพ้ไป 2 เกมก็ตามแต่เกมนี้ลุงพลยังมองว่าพวกเขาจะบุกไปเอาชนะยอร์คซิตี้ได้ถึงถิ่นถึงแม้ว่าสถิติค่อนข้างที่จะเป็นรองในเรื่องของการเจอกัน 3 เกมหลังแต่เกมนี้สถานการณ์แตกต่างออกไปเกมนี้ลุงพลจัดให้ครับยกทีเด็ดให้ไปที่โรสเดลทีมเยือนครับ ต่อกันที่เกม 2 เลยนะครับไปดูกันที่ฟอเรสต์กรีนครับคืนนี้เล่นกับแทมเวิร์สซึ่งฟอเรสต์กรีนทีมเจ้าบ้านในอยู่อันดับที่ 5 นะครับชนะ 10 เสมอ 5 แล้วแพ้ไป 2 ครับเก็บไป 35 คะแนนส่วนแทมเวิร์สในอยู่อันดับที่ 11 ชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 6 นะครับมีอยู่ 25 คะแนนครับคู่นี้ 3 เกมหลังสุดยังคงเป็นฟอเรสต์กรีนครับที่เอาชนะไปได้ทั้งหมดแต่ถ้าเป็นในเรื่องของกำแพงเรียกได้ว่าเป็นทางฝั่งของแทมเวิร์สครับที่ตีแตกได้ดีกว่าใน 3 เกมหลังสุดฟอเรสต์กรีนผลงานของพวกเขา 5 นัดหลังสุดนะครับเอาชนะได้ 2 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 ครับแต่กำแพงในรอบ 3 เกมหลังยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจส่วนพื้นที่สูงขึ้นมาแล้ว 6 นัดติดและเหมือนจะติดใจครับคืนนี้เล่นกับแทมเวิร์ดนะครับทีมที่เสียประตูน้อยด้วยนะครับก็ต้องมาดูว่าจะขึ้นพื้นที่สูงต่อได้หรือไม่ครับโดยที่แทมเวิร์ดทีมเยือนครับในรอบ 3 เกมหลังสุดพวกเขาแพ้มาหมดเลยนะครับและเป็นการแพ้คาบ้านทั้งหมดด้วยเจอบอสตันนะครับบุกมายัดเยียดความปราชัยให้ 1-3 ครับแล้วก็ยังมีแพ้เนตันโอเรนไป 0-1 แล้วเกมล่าสุดครับพวกเขาก็พ่ายกับวอลกิ้งไปอีก 0-1 เหมือนกันนะครับทำให้กำแพง 3 เกมหลังสุดสะดุดหมดเลยครับ ในบ้านของฟอเรสต์กรีนเนี่ยชนะไปทั้งหมดอยู่ 2 นะครับเสมอ 2 แพ้ 1 ส่วนกำแพงติดลบไป 3 ในขณะที่แทมเวิร์ดออกไปเยือน 4 นัดหลังไม่แพ้ด้วยนะครับแถมกำแพงบุกได้ทุกนัดส่วนผู้มาเยือนครับฟอเรสต์กรีนเกมนี้จะใช้แผน 4-2-3-1 ครับตัวเป้าจะใช้เป็นดอสนะครับแล้วก็จะมีวิสเวลครับที่จะคอยเป็นตัวสร้างสรรค์เกมขณะที่แทมเวิร์ดใช้ตัวเป้าเป็นครีนี่นะครับแล้วก็จะมีทางฝั่งของโมครับเป็นตัวปั้นเกมให้ กำแพงเบื้องต้นเกมนี้ไปที่ 1 เมตรครับสูงต่ำไปที่ 2.53 ดูจากกำแพงแล้วเกมนี้นะครับต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างฟอเรสต์กรีนนะครับยังมีภาษีที่เหนือกว่าอยู่พอสมควรครับเนื่องจากผลงานของพวกเขาณปัจจุบันยังคงดีกว่าทางฝั่งของแชมเวิร์ดครับที่ไปค้างอยู่อันดับที่ 11 ของตารางแต่ช่วงหลังๆที่ผ่านมาทางฝั่งของฟอเรสต์กรีนก็ฝืดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะในรอบ 5 เกมหลังก็มีสะดุดแพ้ไป 3 นัดเหมือนกันเกมนี้นะครับลุงพลก็ยังมองไปที่ทางฝั่งของฟอเรสต์กรีนอยู่นะครับถึงแม้ช่วงหลังอาจจะมีหลุดไปบ้างแต่ถ้ามาดูฟอร์มเบื้องต้นของแชมเวิร์ดในรอบ 3 เกมหลังที่ลงสนามไปพวกเขาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ปลอดภัยเพราะแพ้มาแล้ว 3 เกมติดต่อกันดังนั้นเกมนี้ลุงพลขอโฟกัสไปที่ทีมป่าสีเขียวอย่างฟอเรสต์กรีนครับ ไปต่อกันที่เกมคู่ที่3ครับมีเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกเหนือ1คู่นะครับเมอร์ธีร์ทาวน์ครับจะเปิดบ้านเจอกับเซาชิลซึ่งทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านครับอยู่อันดับที่5นะครับชนะไป9จาก16เกมครับเสมอ1แพ้6มีอยู่28คะแนนส่วนทางฝั่งของทีมเยือนสถานการณ์ค่อนข้างดีครับปีนขึ้นไปอยู่อันดับที่2แล้วนะครับชนะ11ครับเสมอ3แพ้ไป1ในขณะที่พวกเขาแข่งน้อยกว่าหัวตารางถึง2เกมครับและตามหลังเพียงแค่2คะแนนเท่านั้นโดยที่คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับดังนั้นไปดูผลงานของทีมเจ้าบ้านกันก่อนครับทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านฟอร์มดีนะครับสำหรับเมอร์ธีร์ทาวน์4เกมหลังสุดพวกเขาชนะมาหมดเลยนะครับนัดล่าสุดครับเอาตัวเกือบไม่รอดนะครับแต่ก็ยังผ่านเบคฟอร์ดมานะครับด้วยสกอร์3-4ครับก่อนหน้านี้ก็มีเอาชนะทางฝั่งของเชฟฟอร์ยูไนเต็ดนะครับ2-4เช่นกันเป็นทีมที่ยิงสกอร์สูงมา3เกมติดแล้วนะครับกำแพงก็บวกได้4จาก5เกมหลังกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าฟอร์มช่วงหลังครับเมอร์ธีร์ทาวน์ฟอร์มไม่ธรรมดาจริงๆครับส่วนทีมเยือนจริงๆแล้วผลงานโดยรวมไม่ธรรมดานะครับถ้าดูจาก10เกมหลังแต่ถ้าเป็นในช่วง5นัดหลังมีอาการอยู่เล็กน้อยครับพวกเขาเดือแพ้มา2เกมติดนะครับให้กับแม็กเคอร์ฟิลด์ครับ1-0แล้วก็แพ้คาบ้านนะครับให้กับชูบิวรี่ทาวไปอีก1-3ยังดีนะครับว่าเกมที่เล่นกับฟิลเนี่ยเอาชนะมา2-4นะครับแต่นัดล่าสุดพวกเขาก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับพิงเวียนไป1-1เท่านั้น5เกมหลังสุดครับกำแพงไม่เป็นไปตามเป้าหมายเพราะพวกเขาบวกได้เพียงแค่2เกม ในส่วนของในบ้านครับเมื่อที่ทราวพวกเขาชนะได้2นะครับแล้วก็มีแพ้ไป3เกมครับในขณะที่ทางฝั่งของเซาชิลครับออกไปเยือน5นัดหลังผลงานค่อนข้างดีชนะไป3ครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวด้วยนะครับ เบื้องต้นคู่นี้กำแพงเนี่ยไปที่ปปเท่านั้นครับสูงต่ำไปที่3เมตรต้องยอมรับเขามาในช่วง5เกมหลังเมื่อที่ชาวทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับแต่โดยรวมแล้วทางฝั่งของเซาชิลครับก็ยังเป็นทีมเต็งนะครับในการเก็บชัยชนะในเกมนี้สถิติการออกไปเยือนดีด้วยนะครับดังนั้นเกมนี้ลุงพลขอการันตีไปที่ทางฝั่งของเซาชิลกันก่อนครับคืนนี้ลุงพลยังมองว่าพวกเขาจะสามารถบวกได้อีก1เกมนะครับสกอร์ที่คาดการเซาชิวเฉือนชนะเมอร์ธีร์ทาวน์0-1ครับ สองคู่สุดท้ายครับไปปิดกันที่ฟุตบอลอังกฤษนะครับเป็นในส่วนของคอนเฟอเรนซ์ลีกใต้ครับไปดูในส่วนของคอนแฮมครับคืนนี้จะเล่นกับแฮมตันลิชมอนด์ครับซึ่งผลงานของทั้งสองทีมนะครับคู่นี้ยังไม่เคยดวลเดือดกันมาครับดังนั้นไปดูผลงานของเจ้าบ้านกันก่อนเบื้องต้น5เกมหลังสุดครับพวกเขาชนะไปทั้งหมดอยู่4เกมนะครับมีเสมออยู่เพียงแค่เกมเดียวกำแพงดีด้วยนะครับกำแพงเนี่ยบวกไป2ครับเจ้า2ล้านหลุดไปเพียงแค่เกมเดียวแต่4เกมหลังสุดไปสกอร์ตามหมดเลยนะครับส่วนน้องฝั่งของทีมเยือนครับแฮมตันในรอบ5เกมหลังที่ผ่านมาผลงานมีปัญหานะครับตอนนี้พวกเขาไม่ชนะมาแล้ว7เกมติดครับกำแพงก็ไม่สู้ดีนักนะครับปรากฏว่า10เกมหลังเนี่ยกำแพงเนี่ยได้บวกไปเพียงแค่2เกมนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยฟุบไปเกือบทั้งหมดโดยที่ผลงานในบ้านของฮอมแฮมครับ3เกมหลังสุดยังพอไปวัดไปว่าเพราะไม่แพ้มา3เกมนะครับส่วนทางฝั่งของแฮมตันครับ3เกมหลังไม่ชนะเลยนะครับผลงานค่อนข้างที่จะมีปัญหากำแพงก็ไปที่ 0.51 และสูงต่ำขยับไปที่ 2.53 แน่นอนครับสำหรับเกมนี้ทางฝั่งของคอนแทมครับถ้าเป็นในลีกพวกเขาอยู่อันดับที่4เลยนะครับส่วนแฮมตันนอนอยู่อันดับที่18ของตารางความห่างยังคงมีให้เห็นนะครับสำหรับเกมนี้ดังนั้นเกมนี้ลุงพลขอลงโต๊ะไปที่ทางฝั่งของคอนแทมก่อนครับยังมองว่าคืนนี้พวกเขาจะสามารถบดขยี้แฮมตันไปได้อย่างไม่ยากเย็นครับเกมนี้เจ้าบ้านหวานเจี๊ยบครับ ไปกันที่เกมคู่สุดท้ายครับในส่วนของวอร์ติ้งครับคืนนี้จะเปิดบ้านต้อนรับมาเยือนของทอสตันนะครับ ซึ่งตามตารางคะแนนเจ้าบ้านอยู่อันดับที่8ของตารางนะครับส่วนผู้มาเยือนอยู่อันดับที่5ครับผลงานของเจ้าบ้านครับ5เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะมาหมดเลยนะครับนัดล่าสุดเพิ่งโชว์ฟอร์มหรูครับเอาชนะทางฝั่งของเฮเมลไป4-0ครับแล้วก็ยังมีเกมที่เอาชนะก่อนหน้าอีก3-0ก็ได้ว่าผลงานกระฉูดแตกแบบปิดๆเลยนะครับส่วนกำแพงบวกมาแล้ว5นัดติดต่อกันก็ถือว่าผลงานของวอร์ติ้งนั้นไม่ธรรมดาครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับทอตตันในรอบ5เกมหลังชนะได้2นัดนะครับก็คือเกมที่พวกเขาเล่นในบ้านเอาชนะในส่วนของไมเดเฮสไป2-1ครับแล้วก็อีกเกมหนึ่งเอาชนะเชสฟอร์สไป2-1ครับกำแพงก็บวกได้2เกมเช่นกันดูจากภาพรวมแล้ว5เกมหลังสุดทางฝั่งของทอตตันมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับในบ้านของวอลติ้งครับ3เกมหลังชนะหมดครับเช่นเดียวกันกับกำแพงที่ทุบแตกทุกเกมส่วนทางฝั่งของทอตตันออกไปเยือน5เกมหลังพวกเขาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่กำแพงเบื้องต้นครับสำหรับเกมคู่นี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านครับตั้งไว้เพียงแค่ 0.51 เท่านั้นนะครับและสูงต่ำเนี่ยไปที่ 2.53 ดูจากภาพรวมแล้วนะครับทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านดีจริงครับในรอบ5เกมหลังฟอร์มกำลังแรงในขณะที่ทอตตันอันดับตารางคะแนนอาจจะดูสูงกว่าแต่ดูจากฟอร์ม5เกมหลังค่อนข้างแกว่งเกมนี้ลงผลขอลงโต๊ะมองไปที่ทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านอย่างวอร์ติ้งคืนนี้พวกเขาจะสามารถเก็บ3คะแนนสำคัญและที่สำคัญเก็บผลผลิตในเกมนี้ไปครับ คืนนี้5คู่สำคัญยังคงเป็นฟุตบอลนอกกระแสนะครับอาจจะพอให้คลายเหงาได้บ้างในส่วนของคู่แรกครับยอร์คซิตี้ดวลจากโรชเดลเกมนี้ลุงพลยังมองไปที่ผู้มาเยือนอย่างโรชเดลนะครับส่วนฟอเรสต์กรีนเล่นจากแทมเวิร์ธไปที่ทีมป่าสีเขียวกันเลยส่วนคู่3ครับเซาชิลยังคงเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าลงทุนส่วน2คู่จากคอนเฟอเรนซ์ลีกใต้นะครับไปกันที่ฮองแฮมแล้วก็วอร์ติ้ง2ทีมเจ้าบ้านครับที่คืนนี้จะเก็บผลผลิตไปครับและนี่ก็เป็น5คู่คัดนะครับที่ลุงพลนำมาฝากหลานๆถ้าชื่นชอบทีเด็ดจากทีมงานลุงพลก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ